เอาเวีย
เริ่มดิตัดเราค่อยตัดริบบิ้นนะ
ตั้งนานแล้ว
เอาค้างไอ้เหี้ย
ไอเซนมาไหม
แม่ทำไงวะที่มันขึ้นจุดอย่างนั้นอะ
มาไหม มันไม่ขึ้นเลย
แหมมองกูไม่ขึ้นอืมนายไม่ได้แดกหรอกกูจะใช้ตัวอะไรเนี่ย
ใช้บัตรวัน
ทำไมตัวธนูกูมันขึ้นว่าสี่วะ เห็นเห็นเถอะยังไงมันก็รู้ว่ากูใช้ตัวไหน
ก็มาดูใช่ไหมมันแพ้การระยะประชิด
เย็ดขี้
แพ้แน่ฮะตัวนะ
กูแพ้แน่
เฮ้อ
สัตว์ดูมาตัวระยะประชิดมาดิ อย่ารู้ตัวธนูเขาเล่นยังไงอยู่
ฮัลโหล ไอ้นี่ระยะใกล้แต่พลังโหดกว่า
แล้วทำไมกูกลับหัวกลับหางวะ
อะไรนะ
อะไร ทำไมกูกลับหัวกลับหางดู ตัวธนูกูอยู่นี่ของกูอยู่นี่
เออ นั่นก็มัน
มันไม่กลับ ระหว่างรอโหลดกูแดกน้ำแม่ง
แม่เออดูเถอะใช่ไหม
ว่าต่อสู้กันหรอ
เออ
ไอทีมาแล้ว เอาแหละเอาแหละมันจะนานกี่นาทีมาดูกัน
เอารถใหญ่น่ะ
แม่ที่อัดคลิปกูเหมือนที่จับเวลาเลย
ของกูก็มีสั่นหนึ่งนาทีสิบวิ
แม่กูนานกว่ามึงว่ะ
ก็มึงกดก่อนอะ
เออหลัง เฮ้ย เหรอ แม่ผมไม่รู้แก้วนะ
นั่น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 
เขาเอาแม่แม่
โอ้โห
มึงจะสู้เลยยก
อ่ะ
ทำไมจะไม่ใช้วะ
มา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  อะไร
กูใช้เน็ตไง
ไอโช
เออ
มาแล้ว
กูก็มาแล้วเนี่ย
ก็ต้องใช้เน็ตดิไม่ใช้มันก็เล่นไม่ได้
ฆ่ามันเลย
ไหน
โอ๊ย
มามาเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้เด็ก
รูปในเซนนะฮะบอกไม่มา แม่เพื่อนมึงจะทำอะไรกู
ชักว่าว
ชุบเป้า มาดิไอ้กัด
อ้าวไม่ได้แดกค่ะ
แม่เลือดไอ้เว้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะ โอ้ยเหี้ย
ตายโยกจะเก็บเลือดดินะจริงอ่ะ
กูจะเก็บไม่มาหาอะไรเปล่า
นายก เรื่องแดงใช่ไหมหล่อนแดงแดง
เออ
แหมใช้โชคดีตลอดกูกูรู้นะกูได้ยิน
จะไปไหนอะ
ดูกู เรียบร้อยบ้าอีกทำไม่
ไม่ได้แดกค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้แดกค่ะสปินไลท์ลาว
อากดินไล่ลาวกันไปลิ้นไล่ลาวอุ๊บไม่โดน
ต้องตามตามตายดิสัตว์ตาย
มาแล้ว
ตาย
โอ้ย
ตายตายตาย
บัมดิ
ตายตายตาย
กูฮิววัดกูฮิววัด
เชี่ยกูแล้วกูไปกดผิดไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยโยกจะวิ่งไอ้เหี้ยโยกไอ้เหี้ยโยกไอ้เหี้ยโยก
กูหมดแล้ว เออ
เออ
ตายก่อนนะออดข่าว
ไอ้เหี้ย
กูถือโอกาสให้โลกรู้ โอ้ พลังจบพลังชีวิตมึงเข้าเนี่ย
ไอสัตว์ดูเลือดกูดิเหลือแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
แม่เดี๋ยวกูเอาไปเคลียร์เอง เฮ้ยเพื่อนอย่าหนีดิ
หนีพ่อมึงอะ
แม่มันกลับมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาโอ้ย อัพดิอัพดิ เฮ้ยไม่ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยตายห่าเลย แม่
ไปไหนอะดอก
ดอก ทำไร ดอกดอก เฮ้ยมานี่ไอ้เหี้ยมานี่ไม่โดน
มึงไปตีใครไอ้ดอก
ไอ้คลิป คลิปเปอร์นะไอ้เหี้ย เอ้ย แม่กูรู้ทันนะ แม่เลือดมึงไอ้มานี่
นี่เขามาหมดแล้วนะสัตว์
มึงดูเลือดกูดิ
ดู
แม่เพื่อน แม่เพื่อนมานี่มานี่มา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  ปุ้มร้อย
ปุ้มปุ้มนั่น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 
เดี๋ยวมึงเจอพลังชีวิตกู
นั่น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 
โอ้ไม่ได้ เสียที
เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็น
เก็บกูอายจริงเลยเนี่ย
โอ้บอกแล้วเล่นธนูไม่เป็นก็อย่าเล่นไอ้น้อง
แม่ก็ได้
ที่จะไฟพี่เป็นเร็วพันปีนะน้องนะ
กูไม่เล่นบ่อยนี่ไอ้เหี้ย
แหมไม่ได้บ่อยเดี๋ยวกับทุกวัน
มึงยิงอะไรอ่ะ
กูยิงคีบอ้าวเหี้ยกูปล่อยทางไหนวะน่ะ
เอ้ยจะหลอยกูเหรอ ไอ้จอมหลอย
เออกูจะลอยตูดมึง
เออ เกลียดอาเบะเปล่าเนี่ย
เอ้ยมึงตายมึงตายมึงตาย
ตามไม่โดน
ตายมึงตายมึงตาย
ไปไหนอีกจัดไปไหน
ตาย
โอ้
เชี่ยมันใช้อันนี้นี่ว่าโอ้ยกลัวกู สัตว์มานี่ดิมาเคลียร์ดิ
มาเคลียร์ดิ
มาเคลียร์ดิสัตว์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 
ไอ้ทีนี้ข้อเหรอ
กูชอบกูซื้อโจมตีดูดเลือดมา
จำไว้เดี๋ยวมึงเจอกู
ว่ามึงจะได้สูตรหมาให้มึง
กูโจมตีดูเริ่มมาแล้ววะ
เออมึงไม่เรื่องของกู
มาแล้วเพื่อนแม่เลยไปสองกันด้วย เฮ้ยกดผิด เฮ้ยอย่าไอ้ตั้มกูดิคลิป โคตรฟักเกอร์
เฮ้ยเลือดกูกลับมาดิเออกลับมาแล้ว ปีนไล่ล่ะล่ะ
ปีนไล่ล่ะ
ปีนไล่ ปีนไล่ล่ะปีนไล่ล่ะ
เฮ้ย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 โทษ
โยกเล่นไม่เป็นไงโยกเล่นไม่เป็นไงโยกเล่นไม่เป็นไง
เฮ้ยเพื่อนไปไหนเอ้ยโอ้โห
อันตีกูเต็มแล้ว
โหอันติมึงใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันติมึงหรืออะไรเนี่ย แม่ อันเต็มอย่างละ โอ้อันติมึงไอ้แม่ อันติเลยหนึ่งว่ะเพื่อน แม่
ไปส่งเฮียอะไรมาวะ
ทำเหี้ยอะไรแบบนี้วะเนี่ย หยองถามเลยเหี้ย
ตามตามตามนั่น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 
เป็นไรล่ะอย่าไปบินไรล่ะเป็นไรล่ะ อ้าวอันติกูไอ้เหมือนกันแล้วว่ะเพื่อน
ใครถามอะ ใครถามอะฮะใครถามอะฮะใครถามอะ
เฮ้ย จะลอยดิ
จะหลอยอะมีเรื่องอ่ะ ตัวธนิวเขามีไว้ให้หลอย
เออมี ลอยอะไรมึงแบบเนี้ยโอ้โห
ลงกระบาลไปดิ ลงกระบาลไปดิ
โอ้ยเหี้ยอันติมึงเต็มเลยใช่ไหม
ยังไม่เต็มมั้งไอสัตว์ อ้าวแม่จ๋า
มาดิ เสร็จสิกู อุ้ยว้าว ว้าว
เราเด็ก
อุ๊ว้าว
โยกหายไปไหนวะ เอ้ากูทำไมกูชอบปล่อยเขาฐานวะ
อุ้ยว้าวอีกแล้ว
ทำไมอะกูว่าพี่แหละ
เฮ้ยเล่นว่าว
เล่นว่าวฮะสัตว์เล่นว่าวสัตว์
เล่นว่าวเลยจัดมาดิ
อุ้ยกูรู้
ไอ้เหี้ยนี่
แล้วกดข้อไหนเขาห้ามหนีอะไรเอาวีอะสัตว์
ตีห้าเปอร์เซ็นต์
เลือดอยู่กับต้อยนึงเหลือไอ้เหี้ยวะ
ไอ้เราทำเหี้ยอะไร มาดิ ก่อนที่จะตายขอข้าวอีกทีนึง
เอ๊ะทีเดียวกูข้างหน้า วาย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  เต็มหมดเลย กูเต็มนานแล้ว
ไอ้เหี้ย อันไอ้
สัตว์บ้องก็แตก
แบกไปตีให้แตก แม่เพื่อนมา กูมีติวอันติที่หัวโอ๊
เอ้
ย
ยไปไหนเอ้ยไปไหน
กันไม่ว่ามันว่ากูว่าไม่ว่าอะไร
ไปไหนไปไหนไปไหนเอ้ยไปไหน ไปไหน
เอามีผลเหรอ
พูดอะไรอ่ะ
รอพ่อมา โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอโทษ
ไอ้สัตว์
โอ้ย ยิงกูรัวเกินไปแล้วมาดิมาเล่นในป้อมมา
เฮ้ย เฮ้ยตัวต่อตัวเหรอ แล้วมึงเห็นว่าสามวิสามไงไอ้สัตว์
เออใช่
ไอ้ตาถั่ว ไอ้เหี้ยหยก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 
มาดิ บอมใส่ตีนะ เฮ้ยเหี้ยที่มันตีถึงป้อมแล้วอะ
เออไงป้อมมึงจะแตกแล้วเออก็แตกแล้ว
แตกแล้วเหรอ
เออ
แล้วนั่นไงว่าแล้ว แม่คนเดียว
หุย damage กูพันกว่า
เฮ้ยจริงดิ
กูซื้อ damage รัวๆ มึงตายสัตว์มึงตายมึงตายมึงตายมึงไปเลยเฮีย เอานี่ไปเด้งไว้เสร็จ
กัดเอาไปปั๊มกูจะแตกแล้ว
เออพ่อมึง โอ้ยแหลกจังวะ เฮ้ยนะตัวใหญ่แล้วก็ชนะแล้วมึงเลย
เอ้ยเมื่อไหร่วะ อ้าว
อ้าวทำไมมันขึ้นให้กูล็อกกูวิน เฮ้ยยังงงเลย เฮ้ยกูชนะแล้ว
ไอ้เดี๋ยวไรหนึ่งตัวอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยหมด